ยินดีต้อนรับทุกท่าน สู่การประเมินผลการปฏิบัติงาน ประจำไตรมาสที่ 3-4 ปีงบประมาณ 2564 ภายใต้การบริหารจัดการของกศน.ตำบลสานตม ตำบลสานตม อำเภอภูเรือ จังหวัดเลย ผู้เข้ารับการประเมิน นายประสิทธิ์ แสนสุภา ตำแหน่งพนักงานราชการ ครูกศน.ตำบล กศน.ตำบลสานตม ตั้งอยู่ในเขตพื้นที่โรงเรียนบ้านหนองแซง หมู่ที่ 2 ตำบลสานตม อำเภอภูเรือ จังหวัดเลย ตัวชี้วัดที่ 1 จำนวนข้อมูลในระบบฐานข้อมูลเพื่อการบริหารจัดการ DMIS กศน.ตำบลสานตม มีคอมพิวเตอร์ โทรทัศน์ เครื่องเล่นดีวีดี และจานดาวเทียมไว้ให้บริการ จำนวนอย่างละ 1 ชุด ซึ่งมีผู้เข้ามาร่วมใช้บริการคอมพิวเตอร์และอินเทอร์เน็ต เฉลี่ย 6 คนต่อวัน และ 180 คนต่อเดือน กศน.ตำบลสานตมมีบุคลากรจำนวน 1 คน คือนายประสิทธิ์ แสนสุภา ตำแหน่งครูกศน.ตำบล และมีคณะกรรมการกศน.ตำบล จำนวน 22 คน ซึ่งมีนายอนุพงษ์ วงศ์ป้อง ผู้แทนองค์กรชุมชน ดำรงตำแหน่งประธานกรรมการ นายคำเพียร วิจิตรปัญญา ผู้แทนองค์กรชุมชน ดำรงตำแหน่งรองประธานกรรมการ และนายประสิทธิ์ แสนสุภา หัวหน้ากศน.ตำบล ดำรงตำแหน่งกรรมการและเลขานุการ มีการรายงานผลการดำเนินงานให้เป็นปัจจุบัน ได้ดำเนินการตามแผนปฏิบัติการกศน.ตำบล และรายงานผลการปฏิบัติงานประจำปีงบประมาณทุก 6 เดือน พร้อมมีการบันทึกข้อมูลในระบบฐานข้อมูลเพื่อการบริหารจัดการ DMIS ให้เป็นปัจจุบัน ตัวชี้วัดที่ 2 ระดับความสำเร็จของการจัดทำข้อมูลแผนปฏิบัติการของกศน.ตำบล กศน.ตำบลสานตม ได้รวบรวมข้อมูลพื้นฐานในพื้นที่ตำบลสานตม เพื่อนำมาวิเคราะห์ และจัดทำแผนปฏิบัติงานประจำปีงบประมาณ 2564 และได้ดำเนินงานตามกิจกรรมตามแผนที่วางไว้ตลอดทั้งปีงบประมาณ ตัวชี้วัดที่ 3 จำนวนผู้เข้าร่วมกิจกรรมการศึกษาต่อเนื่องเมื่อเทียบกับกลุ่มเป้าหมาย กศน.ตำบลสานตม ได้มีการจัดทำโครงการทั้งหมด 6 โครงการ อันได้แก่ การศึกษาเพื่อพัฒนาอาชีพ การศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิต การศึกษาเพื่อพัฒนาสังคมและชุมชน การจัดกระบวนการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โครงการศูนย์ดิจิทัลชุมชน และโครงการฝึกอบรมหลักสูตรการดูแลผู้สูงอายุ ซึ่งมีผู้เข้าอบรมเกินเป้าหมาย 4 กิจกรรม และเป็นไปตามเป้าหมาย 2 กิจกรรม ตัวชี้วัดที่ 4 ร้อยละของผู้จบหลักสูตรการศึกษาต่อเนื่องที่นำความรู้ไปใช้เมื่อเทียบกับกลุ่มเป้าหมาย จากการทำโครงการของกศน.ตำบลสานตม ทั้งหมด 6 โครงการ มีผู้เข้าร่วมโครงการตามเป้าและเกินกว่าเป้าหมายที่กำหนดเอาไว้ และจากการสะท้อนผลผู้ที่ได้รับประโยชน์จากการเข้าร่วมโครงการ ไม่ว่าจะเป็นการลดรายจ่ายเพิ่มรายได้ ซึ่งคิดเป็นร้อยละ 6.39% การต่อยอดอาชีพเดิม คิดเป็นร้อยละ 8.72% การเพิ่มมูลค่าและการประกอบอาชีพใหม่ คิดเป็นร้อยละ 11.61% การพัฒนาชุมชนและสังคม คิดเป็นร้อยละ 29.65% การนำไปใช้ในชีวิตประจำวัน คิดเป็นร้อยละ 31.97% ซึ่งเกินเป้าหมายที่กำหนดไว้ ตัวชี้วัดที่ 5 จำนวนผู้รับบริการการศึกษาตามอัธยาศัย การดำเนินงานกิจกรรมและโครงการตามแผนปฏิบัติการประจำปี จำนวนผู้รับบริการกิจกรรมส่งเสริมการอ่าน กศน.ตำบล เป้าหมายอยู่ที่ 100 คน ผลการดำเนินงานอยู่ที่ 110 คน ซึ่งเกินเป้าหมายที่วางแผนไว้ จำนวนผู้รับบริการบ้านหนังสือชุมชน เป้าหมายที่กำหนดอยู่ที่ 400 คน ผลการดำเนินงานมีผู้เข้ามารับบริการทั้งหมด 420 คน จำนวนผู้รับบริการกิจกรรมส่งเสริมการอ่านห้องสมุดเคลื่อนที่สำหรับชาวตลาด ค่าเป้าหมายอยู่ที่ 100 คน และมีผู้มารับบริการ 100 คน ซึ่งเป็นไปตามเป้าหมาย จำนวนผู้รับบริการกิจกรรมส่งเสริมการอ่านอื่นๆ ห้องสมุดเคลื่อนที่ เป้าหมายอยู่ที่ 100 คน และมีผู้มาใช้บริการจำนวน 120 คน ตัวชี้วัดที่ 6 จำนวนกิจกรรมที่จัดในแหล่งเรียนรู้ บ้านหนังสือชุมชน เมื่อเทียบกับเป้าหมาย กศน.ตำบลสานตม ได้ดำเนินการกิจกรรมในแหล่งเรียนรู้บ้านหนังสือชุมชน เพื่อส่งเสริมการเรียนรู้ที่สัมพันธ์กับชุมชน การดำเนินงานเป็นไปตามแผนการปฏิบัติของกศน.ตำบล โดยจัดกิจกรรมต่างๆในบ้านหนังสือชุมชน เพื่อนำสื่อไปหมุนเวียนให้แก่ประชาชนในพื้นที่อย่างสม่ำเสมอ บ้านหนังสือชุมชนมีจำนวน 4 หมู่บ้าน และมีการให้บริการยืมคืนหนังสือในชุมชนอีกด้วย ตัวชี้วัดที่ 7 ระดับความสำเร็จของการมีส่วนร่วมกับภาคีเครือข่ายในชุมชน กศน.ตำบลสานตม ได้มีส่วนร่วมกับภาคีเครือข่ายในชุมชน การเข้าร่วมกิจกรรม การเข้าร่วมการประชุม การจัดกิจกรรมร่วมกัน รวมไปถึงการสนับสนุนทรัพยากร การร่วมนิเทศติดตามกับชุมชนด้วย ไม่ว่าจะเป็นโครงการโรงเรียนผู้สูงอายุตำบลสานตม โครงการปลูกป่าในใจคน ปลุกเยาวชนให้อนุรักษ์ธรรมชาติ โครงการ To Be Number One โครงการนวัตกรรมกะลานวดฝ่าเท้าเพื่อสุขภาพ โครงการการกำจัดแมลงวันในพื้นที่อำเภอภูเรือ โครงการความร่วมมือผู้ดูแลผู้สูงอายุระหว่างกระทรวงศึกษาธิการและกระทรวงสาธารณสุข โครงการกิจกรรม Big Cleaning Day เพื่อลดการแพร่ระบาดของแมลงวันประจำปีงบประมาณ 2564 โครงการหมู่บ้านไม่ขายเสียง โครงการฝึกโยคะเพื่อสุขภาพ โครงการภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสารด้านอาชีพ และหลักฐานเอกสารอ้างอิง เช่น คำสั่งแต่งตั้งคณะทำงาน หนังสือขอบคุณ หนังสือเชิญประชุม บันทึกการประชุม สมุดเยี่ยม เป็นต้น ตัวชี้วัดที่ 8 จำนวนงานตามนโยบายเร่งด่วน หรืองานอื่นๆที่ได้รับมอบหมาย กศน.ตำบลสานตม ได้ดำเนินงานตามนโยบายเร่งด่วน และโครงการประจำปี หรืองานอื่นๆที่ได้รับมอบหมาย และโครงการสำคัญประจำปี 2564 ตามไตรมาสที่ 3 ถึง 4 ดังนี้ งานตามนโยบายเร่งด่วน โครงการความร่วมมือการผลิตผู้ดูแลผู้สูงอายุ ระหว่างกระทรวงศึกษาธิการและกระทรวงสาธารณสุข ประจำปีงบประมาณ 2564 ซึ่งจัดขึ้น ณ กศน.อำเภอภูเรือ ระหว่างวันที่ 5 ถึง 20 กรกฎาคม พ.ศ. 2564 จำนวนกลุ่มเป้าหมาย 20 คน และมีผู้เข้าร่วม 20 คน ซึ่งเป็นไปตามเป้าหมาย โครงการส่งเสริมการจัดการศึกษาตลอดชีวิต เพื่อให้เกิดการพัฒนาทางด้านร่างกาย จิตใจ และสติปัญญาของผู้สูงอายุ ประจำปีงบประมาณ 2564 รุ่นที่ 2 ซึ่งจัดขึ้น ณ บ้านหนังสือชุมชน หมู่ที่ 3 บ้านห้วยลาด ตำบลสานตม มีจำนวนกลุ่มเป้าหมาย 20 คน และมีผู้เข้าร่วมโครงการจำนวน 21 คน ซึ่งผู้เข้าร่วมโครงการมีจำนวนเกินเป้าหมายที่กำหนดไว้ โครงการภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสารด้านอาชีพ กิจกรรมธุรกิจโรงแรม ณ ศาลาประชาคมบ้านไฮตาก วันที่ 24 มิถุนายน ถึงวันที่ 5 กรกฎาคม พ.ศ. 2564 ซึ่งจำนวนที่ตั้งเป้าไว้ 15 คน และมีผู้เข้าร่วมโครงการ 17 คน ซึ่งเกินเป้าหมายที่กำหนด โครงการภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสารด้านอาชีพ กิจกรรมธุรกิจท่องเที่ยว จัดขึ้น ณ ศาลาประชาคมบ้านห้วยลาด วันที่ 2-6 กันยายน พ.ศ. 2564 มีจำนวนกลุ่มเป้าหมาย 15 คน และมีผู้เข้าร่วมโครงการ 16 คน ซึ่งเกินกว่าเป้าหมายที่กำหนด โครงการบูรณาการพัฒนาเศรษฐกิจดิจิทัล สร้างเครือข่ายดิจิทัลชุมชน ระดับตำบล หลักสูตร Digital Literacy การค้าออนไลน์ และการใช้งานโปรแกรมสำนักงาน เพื่อสร้างโอกาสการมีงานทำ ณ กศน.ตำบลสานตม ซึ่งมีกลุ่มเป้าหมายอยู่ที่ 25 คน และผู้เข้าร่วมโครงการ 29 คน กศน.ตำบลสานตม ได้จัดทำโครงการและกิจกรรมทั้งหมด 22 กิจกรรม ซึ่งเกินเป้าหมายที่กำหนด ตัวชี้วัดที่ 9 ระดับความสำเร็จในการจัดทำผลการปฏิบัติงานที่ดี Best Practice ผลงานการต่อยอดการแปรรูปสมุนไพรพื้นบ้าน โดยนายประสิทธิ์ แสนสุภา ครู กศน.ตำบลสานตม โดยกิจกรรมทั้งหมดส่งผลดีต่อทั้งผู้เรียนและชุมชน ไม่ว่าจะเป็นการที่ชุมชนมีความเข้มแข็ง มีการจัดตั้งกลุ่มแปรรูปสมุนไพรพื้นบ้าน มีการสร้างรายได้แก่ชุมชนอย่างต่อเนื่อง และได้รับสนับสนุนจากหน่วยงานต่างๆ จนสามารถได้รับรางวัลหมู่บ้านโอท็อปชุมชนต้นแบบ รางวัลหมู่บ้านชุมชนดีเด่นระดับ 3 ดาว และชุมชนเข้มแข็งของอำเภอภูเรือเพื่อการท่องเที่ยวประจำปี พ.ศ. 2562 อีกด้วย ทั้งนี้ สมาชิกกลุ่มการแปรรูปสมุนไพรพื้นบ้าน ได้มีอาชีพเสริม มีความสามัคคีในกลุ่ม เนื่องจากต้องร่วมแรงร่วมใจกันสร้างผลิตภัณฑ์ ส่งเสริมให้เกิดการทำงานเป็นทีม นอกจากนี้ผลที่เกิดกับผู้เรียนที่ได้รับการศึกษาทางด้านการศึกษาขั้นพื้นฐาน การศึกษาต่อเนื่อง ผู้เรียนได้รับความรู้ในด้านต่างๆ สามารถนำความรู้มาต่อยอดพัฒนาอาชีพของตนเองได้ และศึกษาต่อในระดับที่สูงขึ้น และยังสามารถเป็นแหล่งเรียนรู้ของนักศึกษาในกศน.ตำบลสานตม และของประชาชนทั่วไป ผลที่เกิดกับสถานศึกษา สถานศึกษาได้เป็นแหล่งเรียนรู้ที่เป็นที่รู้จัก และเป็นที่ยอมรับของชุมชน และของประชาชนทั่วไป เนื่องจากมักจะมีการจัดนิทรรศการแสดงผลงานร่วมกับหน่วยงานในอำเภอ ส่งเสริมให้ชุมชนได้มีการพัฒนาทั้งความรู้ และการศึกษาขั้นพื้นฐานในการศึกษาอย่างต่อเนื่องอีกด้วย กศน.ตำบลสานตม ขอขอบพระคุณท่านคณะกรรมการการประเมินการปฏิบัติงานของพนักงานราชการทุกท่าน หากมีข้อผิดพลาดประการใด ผู้จัดทำต้องขออภัยมา ณ โอกาสนี้ ผู้จัดทำจะนำข้อเสนอแนะไปปรับปรุงแก้ไขและพัฒนาตนเองต่อไป ขอบพระคุณค่ะ